ตอนนี้น้องแก้วของเรานะครับ ก็เป็นที่รักของทุกๆคนนะครับ มาขอถ่ายรูปด้วยเยอะแยะมากมายนะครับ
ไอ้เปล่าอันนี้ก่อน
โอ้ครับครับมานี่ก็เป็นซ้ำพี่ซ้ำน้องกันแหล้วแม่มีแต่คนบ้านเฮาอยู่จังหวัดอุบลอยู่ใกล้กันนี่นะครับ
จ้า จ้า
เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวขั้นเขาไปก็จะพาไปเบิ่งหม่องกินอยู่รับนอนเนาะว่าน้องลูกหลานเฮาอยู่กันอย่างใดนะครับเนาะ
ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่สโมสรค่ายนะครับมณฑลทหารบกที่ 22 นะครับค่ายสัมปสิทธิ์ทิศประสงค์เนาะวันนี้เราจะมารับน้องทหารใหม่นะครับที่จะเข้ากรมกองนะครับ แล้วก็จะแบ่งไปยังหน่วยต่างๆนะครับ ตอนนี้นะครับหน่วยของเราเราคนหนึ่งนะครับ ก็ได้ เตรียมรับน้องนะครับ โดยมีครูมาจัดเตรียมสถานที่ต่างๆนะครับ ตอนนี้ประชาชนนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนนะครับกับพาลูกหลานเพิ่นมาส่งเด้อครับพี่น้องเด้อบรรยากาศเป็นครับ นี่ เอาระวังนี่นะครับเฮาก็จะมาถามแม่แล้วครับถ้าแม่เรามาจากจังหวัดใดกันเนาะครับเนาะแม่มาจากจังหวัดใดเนาะครับนี่
ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษพาหลานมาวะครับ
จ้า ค่ะ
โอ้ไอ้ติดอยู่ทั้งพันใดฮู้แล้วบ่ครับ
บ่ค่ะ
เอาบ่ยังบ่ได้ฮู้ซะบ่แม่
จ้า
ญาติสองคนสามคนมันก็ไปแล้ว
โอ้เป็นออนไลน์หรือว่าจับมาครับนี่
จับมา
โอ้ครับครับมานี่ก็เป็นซ้ำพี่ซ้ำน้องกันแหล้วแม่มีแต่คนบ้านเฮาอยู่จังหวัดอุบลอยู่ใกล้กันนี่นะครับ
จ้า จ้า
เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวขั้นเขาไปก็จะพาไปเบิ่งหม่องกินอยู่รับนอนเนาะว่าน้องลูกหลานเฮาอยู่กันอย่างใดนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวพุ่นละถาเบิ่ง
จ้า
แต่ยังบ่ฮู้ว่าหน่วยใดเนาะแม่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวหาฟังเบิ่งพุ่นละนะครับเดี๋ยวเพิ่นก็ออกมาเนาะ
ค่ะ
ครับแม่ครับ ทางศรีสะเกษเฮาเด้อครับนี่เด้อ
ค่ะ
น้องทหารออนไลน์บ่ครับ นี่หน่วยใดฮู้บ่ นี่เด้อเขาตามป้ายนี่เลยน้องป้ามาเบิ่งป้ายเลยนี่ครับตามป้ายเลย เขาตามป้ายเจ้าของเลยของน้องฮู้บ่มานำกันบ่พันสามมากันบ่ตามป้ายเลยครับนี่ล่ะ โอ้ พี่ทองครับพี่ทองสวัสดีครับพี่โอ้เมื่อนี้เอาน้องอะไรนะเนี่ยมาโชว์ น้องแก้วมาโชว์ตัวด้วยนะครับ วันนี้ มาแต่งชุดมาเต็มเลยนะครับ พี่ทองอินของเรา นี่โอ้มาต้อนรับน้องทหารใหม่ได้นี่ ผมจิละครับ น้องแก้วมาต้อนรับพี่ทหารใหม่ใช่ไหม
ต่างที่เราสมัครไว้นะครับเช่นกองพัน
ตอนนี้น้องแก้วของเรานะครับ ก็เป็นที่รักของทุกๆคนนะครับ มาขอถ่ายรูปด้วยเยอะแยะมากมายนะครับ นี่นะครับ พี่ทองอินเราก็จัดชุดเต็มมาให้เลยนะครับ นี่เห็นว่าแม่เรามาขอถ่ายรูปนำเอาถ่ายรูปได้หลายแม่เอาไว้เบิ่งเด้อ บ่ได้มาเห็นง่ายๆได้แบบนี้เนาะแม่เนาะ
ไอ้เปล่าอันนี้ก่อน
เอาถ้าพอมาจากจังหวัดใดเนาะครับนี่
มาจากอุบลครับ
อุบล
ครับ
อยู่อำเภอใดพ่อ
อำเภอวารินครับ
โอ้วารินนี่โอ้อยู่ใกล้นี่พาลูกพาหลานมาบ่ครับ
ครับครับ ครับพาลูกมาครับ
ติดมาจากคนนี่ครับ
มาญาติมาหลายคนอยู่ครับ
โอ้ บ่ได้อยู่ไกลดอกสัตว์ผมนึกว่าแต่มาแต่กวางแต่ไกลแต่แท้อยู่
รินเฮานี่นะ
อยู่นี่นี่เองสมัครบ่ครับหรือออนไลน์พ่อ
สมัครครับ
ออนไลน์นี่บ่ครับ
ครับครับ
โอ้
ได้ครับ
ลูกก็อยู่นี่นะครับอยู่นำกันนี่โอ้นี่ครับนั่งถาลูกอยู่จักหน่อยจะพาไปเขาหน่วยรอคนหนึงเด้อพ่อเด้อ
ครับครับ
ครับ ออนไลน์ทั้งปวงที่ถือเอกสารมาเนี่ยจะไป ลงทะเบียนที่ พระกำลังมทบ22เราก็จะเอาเอกสารมาที่เขาจะเหลือแค่ โอ้ยสุดยอดจริงๆเนาะ เอานั่งครับต่อดากเพื่อน
นะครับ ก็ให้ถามน้อง
นะครับของกลุ่มผู้ปกครองนะครับ
ว่า เขา ลงหน่วยไหนนะครับ
อันนี้ของน้องทหารใหม่ผู้ปกครองข้างบนนะครับ
ทุกหน่วยขอให้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับตอนนี้เริ่มเข้าระบบแล้วนะครับ หลังจากได้หน่วยแล้วเดี๋ยวก็พามารับบัตรคิว ก่อนนะครับ
ผู้ปกครองนะครับ
รับบัตรคิวก่อนนะครับรอสักครู่ รอให้เดินกระบวนการเขาพอดีดำเนินการคิวต่อไปก่อน
เพื่อประเทศไทย